ผู้ชายจั่งเจ้า กินเหล้าบ่คือดอกพี่ ป้าสิไปทางนอกก่อนพี่น้อง แต่งโตสิไปข้างนอกก่อน บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้ว โอ้ย เมื่อวาน เพราะว่าหยัง พ่อใหญ่ลาวบ่สำบาย คาแต่หยุ่ง คาแต่ลาวพาลาวไปหาหมอ ใส่เสื้อก่อน แล้วสิไปทางนอกเลยพี่น้อง จะไปข้างนอก วันนี้วันเสาร์จะไปหาซื้อกับข้าว สิย่างเลาะ ใส่เลาะก่อน นี่ก็ไปข้างนอกนะ แบบมั่นใจ ต้องใส่เสื้อกันหนาวก่อน ใส่เสื้อกันหนาว พี่น้อง จะไปข้างนอก มีแค่ก็อยากเก็บฟืนเข้ามาหลาย มีแค่ เออ อีหยังอยู่ในนี่พี่น้อง แว่นตา นาฬิกา อย่าถืกอัน สมมุติอีกกำมา เทเลโฟน พี่น้องไป ต้องใส่เสื้อกันหนาวดีๆ ก่อน อากาศมันหนาว มั่นใจ โอ้ หนาวพี่น้อง หนาว หยังคือหลายแท้ กระเป๋า เฮ้อ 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 อันนั้นเล็ดเล็ดเนี่ย เล็ดเล็ดเนี่ย เอาเล็ด Gå og henter din pung, din ting klar. Telefon, bindersnor.
Ja, færdig. Ja,
เออ คนน่ะ
Ja, ja.
สายรองเท้าก็บ่มัดเด้อพี่น้อง
Kom, ja, ja,
สายรองเท้าก็บ่มัด
Kom.
เดี๋ยวข่อยสิอันเตรียม เบิ่งว่ามันนั่นบ่ เฮ้ย หนาวขนาด ใส่นี่ก่อน อันน่ะ หนาวเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่โอเค เตรียมตัว เดี๋ยวเราก็อาจจะไปซูเปอร์มาร์เก็ต เดี๋ยวสิไปซื้ออันหยังนอ แนววัดเวลาเป็นไข้เป็นหนาว ไปร้านขายยาพี่น้อง ไปหาซื้อ วัดว่าเวลาเขาไข้มีความร้อนเท่าใดเท่าใดแม่ โอ้ย เขาเอิ้นหยังวะ ไป จะบ่ลืม ไปจักทีหนึ่ง สอง สองที สามที โอเคเด้อจ้า เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้อาจจะไร้สาระ กลัวความห่างเหิน เตรียมตัวได้พี่น้องนะ ขาดอะไรต้องเอาอะไรไปมั่ง เอา มีแค่โทรศัพท์โทร ไปใส่ละคน คนอยู่ใส่ละคน คนหายไปใส่ละคน เอา
Kommer endnu?
Ja, vent lidt, jeg skal have nogle strømper på først. เดี๋ยวไปแพ็คของก่อน ไหนล่ะ
Kom. Det er lige meget, skat.
Ja, vent lidt. Vi skal tage nogle ting med, ogต้องเอาถุงไปด้วย เดี๋ยวไปซื้อกับข้าว ไปซื้อของ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่ สวัสดีค่ะ